สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เริ่มงานแล้วครับในวันที่สามครับ ก็ที่ลงก็มีเรื่อยๆนะครับ มีเรื่อยๆพอได้วิ่งนะครับ เพราะว่ารถเรารถเราตักไม่เร็วครับ วันละห้าหกสิบเที่ยวเจ็ดสิบเที่ยวครับ แล้วก็ที่ลงก็ไกลนะครับ โอ้ควันครับ ไหวไหมโอ้ไหวไหวไหว อย่าทำเป็นเล่นนะ <laughs> นี่ครับเหลืองอารามงามแท้นี่เมื่อวานนี้จมครับ ใช้เวลากู้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ นี่ครับมือใหม่ครับมือใหม่ รถดำกับเรื่องจมนี่เป็นของคู่กันนะครับ เป็นเรื่องคู่กัน โอ้ช่วงนี้นี่ เอฟ ซี นี่หายหมดเลยครับ ไม่ค่อยมีคนดูเลย <laughs> ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ลงแต่ละคลิปนี่คนดูสองสามร้อยคนเองครับ จากเคยไปติดตามโทรหนึ่งนี่ คนดูหลักพันนะครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน กดไลค์ให้หน่อยครับ เป็นกำลังใจให้มิ้มล้อเหล็กด้วย ส่วนฝั่งบุญรอดก็ ทำการขุดไปด้วยนะครับแล้วก็สูบน้ำไปด้วย เออแซกผมเซอร์แต่งตัว <laughs> ใส่เกงขาสั้นมาเลยวันนี้ บ่หนาวบ่แซก เมื่อวานนี้หมดทูบไปโอ้กำหนึ่งครับนี่ เจ้าของบ้านนะครับบนบานศาลกล่าวว่าให้รีบขึ้นนะครับรถ โอ้แรงแรงแรง รอบได้ครับคันนี้ ความแรงไม่ต้องเป็นห่วงครับ เจ โฟร์ เจ โฟร์ ใส่ไปเรื่อยๆเลย ส่วนคันนี้นี่น่าเป็นห่วงครับ <laughs> คันนี้อาการน่าเป็นห่วง จะขึ้นไหวหรือเปล่าคันนี้ เพราะว่าขึ้นมาแล้วก็หักศอกนะครับ ตีตี มาตี ไม่รู้หรอกเดี๋ยวโทรหาตะโคดนั่นแหละ เราประเดิมงานนี่ต้นปีนะครับเพราะว่าน้ำมันยังไม่แห้งนะครับมันมันชื้นความชื้นมันสูง เรื่องจมนี่เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดา ก็ยังทำงานได้เรื่อยๆนะครับนี่น้องเขียวมรกตนะครับ ทำคูณครับคันนี้ ถูกโฉลกกับป๋าตุงมากเลย <laughs> ไป ไหวไหมหลิว ไปแล้วครับ สบาย หลิวกดยับบอกว่าสบาย แซกผมเซอร์ครับ คันนี้จะเป็นรถขายสติกเกอร์นะครับนี่ มีทุกช่องเลยครับ ช่องละสองสองแผ่น <laughs> เต็มหน้ารถเลย ต่อไปนี่ต้องต้องจ้างติดละใครอยากจะมาติดคันนี้นี่ต้องเก็บตังค์นะครับ <laughs> เพราะว่าติดไปติดมานี่เริ่มรกแล้ว <laughs> เริ่มรกรุงรังแล้วครับ คันนี้นี่จะมอบให้แซกผมเซอร์นะครับดูแลเลย ให้เขาขับเลยครับ ให้เขาช่วยช่วยขับไปเรื่อยๆพอเสร็จงวดก็จะมอบให้เขาเลย ให้เขาเอาไปทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขานะครับ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยก็ได้เฮ้ย <laughs> ก็หาซื้อเขาไม่เรียนนะครับเราก็ต้องหาอาชีพให้เขา เพราะว่าให้เขาเรียนเขาไม่เรียนนะครับ ก็เลยคุยกับเขาว่าถ้าไม่เรียนก็ต้องทำงานนะครับถ้าไม่เรียนต้องทำงาน แต่เรื่องฝีมือนี่ก็พอได้ครับ แต่ยังขาดยังขาดความรับผิดชอบนะครับ ยังขาดเพราะว่ายังตื่นสายอยู่ <laughs> แซกผมเซอร์ ต้องมีความรับผิดชอบกว่านี้นะครับ ไป แต่ทำเป็นเล่นนะ ขึ้นไม่ไหวแล้วอายเขานะ <laughs> โอ้ควันครับพอๆกันกับของน้ำกรีนเลยครับ ไปแล้ว เอ้า โอ้ สวัสดีครับเจ้าแกะ โอ้ดำกรีนดำกรีนครับ
ใจไหม
ฮะ
ใจไหม
โอ้น้ำมันแตกเราก็แยกทางแล้วเนาะ
มาบ้านเราได้เลยทีโอ้โหโดนเหรอ เอาไปเลย
นี่ครับช่างเขียวมาตากไว้แล้ว ตากดินหน้าดินนะครับตากให้มันแห้งแล้วค่อยเอาดินค่อยเอาออกไปขาย โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ